ยิ่งคุณปรารถนาความสุข คุณจะยิ่งหาไม่เจอครับ นี่คือคำนิยามของปรัชญาใน episode นี้ทำไมความสุขจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการ และทำไมการที่เราไล่ล่าหาความสุข เรามักจะผิดหวังอยู่เสมอเลย อันนี้มักจะเป็นอีกคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามที่ลึกลับครับ เรื่องของความสุข ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญานี้กันเป็น episode ที่น่าสนใจมาก หลายปรัชญาครับ ทั้งปรัชญาพุทธปรัชญาสโตอิก หรือไม่ว่าจะเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตในเรื่องใดก็ตาม เขาจะไม่ให้เราไล่ล่าหาความสุข วันนี้แหละครับ เราจะมาไขคำตอบถึงเรื่องนี้กันของความจริงกับความสุข ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ Don't chase happiness อย่าไล่ล่าหาความสุข นี่คือ topic ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่องต่างประเทศช่องหนึ่งก็คือ i c e l Ganger เขาให้ความสำคัญในเรื่องของปรัชญามากครับช่องนี้ แต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เริ่มทำเกี่ยวกับปรัชญามา จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทุกปรัชญาจะบอกเป็นเสียงเดียวกัน พยายามอย่าแสวงหาความสุข เพราะคุณจะหาไม่เจอ คุณผู้ฟังเคยสงสัยเรื่องนี้ไหมครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปถึงแก่นแท้และความจริงในเรื่องของความสุข ผมจะเอาเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ จริงๆจะเป็นอีก2ฝั่งเลยระหว่างปรัชญาสโตอิกกับปรัชญาพุทธ ผมจะเริ่มที่ปรัชญาสโตอิกก่อน มีชายท่านหนึ่งครับเป็นนักปรัชญามีนามว่าไดโอเจนิส ไดโอเจนิสขึ้นชื่อว่าเป็นนักปรัชญาที่ได้รับการยกย่องมาก ไม่ได้รับการยกย่องเพียงเพราะว่าเขามีฐานะหรือเงินทองมากมาย แทบจะตรงกันข้ามเลยครับไดโอเจนิสต้องการแสวงหาความสุขโดยการทำให้ชีวิตเรียบง่ายที่สุดครับ เรียบง่ายขนาดไหนไดโอเจนิสครับจะมีที่อยู่อาศัยเป็นถังไม้โอ๊กนะครับที่เคยเอาไว้ใช้หมักไวน์และเขาก็อยู่กับสุนัข แต่เขาบอกว่านั่นแหละคือความสุขของเขา เพราะมันเรียบง่ายมาก มันจึงเป็นภาพที่คลาสสิกครับที่จะเห็นไดโอเจนิสนั่งอยู่ในถังโอ๊กและมีอยู่ครั้งหนึ่งไดโอเจนิสครับสิ่งของที่เขามีติดตัวจะมีอยู่2อย่าง1คือเสื้อผ้าที่เขาใช้กับ2ขันครับขันที่เอาไว้ตักน้ำดื่มนั่นเอง แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งไดโอเจนิสครับเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยๆแล้วเจอเด็กคนหนึ่งเขาเอามือของเขารองแล้วก็ดื่มน้ำไดโอเจนิสเห็นดังนั้นก็รู้สึกเหมือนตื่นรู้เลยครับ เด็กคนนี้ใช้ชีวิตได้เรียบง่ายกว่าเราซะอีก หากมันเป็นแบบนั้นแล้วขันใบนี้ ก็คงไม่มีความหมายอะไร มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนเกินไดโอจินิสก็ทิ้งขันนั้นไปเลยครับ แล้วก็ดื่มน้ำด้วยมือของเขาแทน แล้วไดโอจินิสครับจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นนักปราชญ์ที่ได้ใจของผู้คนมากที่สุดในโลก ต้องยอมรับว่าไดโอจินิสขึ้นชื่อเรื่องนี้มากครับ กับอีกฝั่งหนึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนเป็นของฝั่งปรัชญาพุทธ เจ้าชายสิทธัตถะครับ คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้เรียนตอนอยู่ในช่วงประถมหรือมัธยมแต่ผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟัง และคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่า ทำไมแท้จริงแล้ว ความสุขมันเรียบง่ายกว่าที่เราคิด กาลครั้งหนึ่งครับ สิทธัตถะโคตมะ มีความปรารถนาในการตื่นรู้และได้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ในตอนนั้นครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นสิทธัตถะนะครับ เป็นบุตรของพระเจ้าสุโธทนะก็เลยได้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาตั้งแต่แรกเริ่ม เจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้นครับ รู้เลยว่าตัวเองต้องการที่จะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ แต่พระเจ้าสุโธทนะหรือบิดาของท่านนะครับไม่เห็นด้วย พระเจ้าสุโธทนะจึงพยายามให้พระราชโอรสหรือลูกชายของท่านอยู่แต่ในพระราชวังครับ ให้ออกห่างจากความทุกข์ให้ออกห่างจากความเลวร้ายทั้งปวง พูดง่ายๆก็คือในตอนนั้นนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะใช้ชีวิตในช่วงที่เติบโตในช่วงแรกเริ่มวัยรุ่น ด้วยการอยู่แต่ในวัง มีของมาบำเรอ มีของมาเซ่น เห็นความสวยงามอยู่ตลอดเวลา แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆ เจ้าชายสิทธัตถะรู้สึกไม่มีความสุขครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ แม้แต่ตัวเจ้าชายเองก็รู้สึกแปลกว่าเราก็มีทุกอย่างแล้วนะ เราอยู่ในราชวัง เรามี นางบำเรอมาคอยให้เห็นอยู่ตลอดเวลา เรามีอาหารดีๆกิน เรามีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ทำไมเราไม่มีความสุข เจ้าชายสิทธัตถะเริ่มสงสัยครับ ก็เลยอยากพาตัวเองออกไปเจอโลกภายนอกบ้างว่ามันเป็นอย่างไร เพราะอยู่แต่ในวังเห็นแต่ความสวยงาม จนแล้วจนรอดครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็เริ่มออกเดินทาง และก็ได้ค้นพบสัจธรรมของชีวิต จนถึงตอนหนึ่งได้เกิดการค้นพบสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ในการมีชีวิตก็คือ เกิดแก่เจ็บและตายครับ นี่เป็นความจริงที่เจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้นก็เพิ่งมารู้ว่า อ๋อ ที่แท้ความจริงของโลกเราก็เป็นแบบนั้นนั่นเอง พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็เลยรับรู้เลยว่าสัจธรรมที่แท้จริงของโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแม้แต่เรื่องของความสุข ความสุขยิ่งค้นหายิ่งไม่เจอ ดังนั้นการอยู่กับความสงบอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ อย่างที่เราได้รู้กันครับ เจ้าชายสิทธัตถะในตอนนั้นก็พยายามบำเพ็ญตบะ พยายามเข้าถึงโลกทางจิตวิญญาณ พยายามรู้ว่าแท้จริงแล้วความสุขแบบผิวเผินมันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน แต่ความสงบต่างหากคือสิ่งที่เราควรจะค้นหา จนท้ายที่สุดครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ออกเดินทาง ได้พยายามค้นหาความจริงจนเกิดเป็นการตื่นรู้ และได้กลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในนามของ พระพุทธเจ้าหรือบุตดานั่นเอง คุณผู้ฟังเห็นอะไรในเรื่องนี้ไหมครับ แม้แต่การมีทรัพย์สมบัติมีสิ่งที่สวยหรูอยู่รอบตัวก็ใช่ว่าคุณจะมีความสุข และอีกแง่หนึ่งก็คือ ยิ่งคุณค้นหาหนทางแห่งความสุข ผลลัพธ์มันจะตรงกันข้ามเลย แต่การค้นหาความสงบ และการเอาตัวเองไปเผชิญกับความจริงของโลก นั่นอาจจะเป็นหนทางที่แท้จริงก็ได้ นี่คือเรื่องราวที่ผมปูพื้นฐานมาให้คุณผู้ฟังเริ่มเห็นภาพคร่าวๆก่อนว่า เหตุผลอะไรการหาความสุข จึงไม่ใช่คำตอบครับ หลังจากนี้ผมจะพาเข้ามาถึงแก่นที่เป็นหัวข้อในปรัชญา episode นี้นะครับ ข้อแรกก่อน Chasing happiness doesn't make us happier นี่คือความจริงข้อที่ 1 การไล่ล่าหาความสุข ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้นเลย สักนิดเดียว คำว่าความสุขในที่นี้คือความสุขที่มันยั่งยืนเป็นความสงบที่แท้จริง ความสุขอะไรก็ตามที่คุณมีความสุขตอนนี้แล้วทุกข์ในภายหลัง สิ่งนั้นไม่เรียกความสุขครับ มันเป็นเพียงแค่ระเบิดเวลาของความทุกข์ทรมานนั่นเอง หากคุณผู้ฟังยังจำบทเรียนต่างๆ ที่ผมได้พูดไว้ มันจะมีบทเรียนนึงที่เขาพูดกันบ่อยมากก็คือ พยายามพาตัวเองมาอยู่กับปัจจุบัน เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณมี และถ้าคุณผู้ฟังใช้ชีวิตหรือใช้ความรู้สึกอยู่ในสภาวะของปัจจุบัน คุณจะรู้สึกสงบ และคุณจะมีความสุขครับ มันเรียบง่ายเท่านั้นเองใช่ไหมครับ คุณแทบไม่ต้องไล่ล่าอะไรเลย แต่ในโลกสมัยใหม่ต้องยอมรับว่าการตลาดข่าวสารวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์การเปรียบเทียบมันเกิดขึ้นเยอะมาก บางทีคุณก็เกิดความรู้สึกว่าคุณจะต้องมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ คุณก็เลยไล่ตาม แต่จนแล้วจนรอด จะมีน้อยคนเท่านั้นที่จะรู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองไล่ตาม เหตุผลจริง ๆ เป็นแบบนี้ครับ ผมจะพูดในแง่มุมของความสำเร็จ แต่ไม่ว่าของความสำเร็จของคุณจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันจะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานของสิ่งนี้ครับ นิยามความสำเร็จ นิยามของความสำเร็จก็คือการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจและเดินตามเส้นทางของตน ไม่ใช่การใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่น นี่คือพื้นฐานของทุกความสำเร็จเลยครับ พอคุณมีพื้นฐานตรงนี้ คุณจะเริ่มรู้แล้วว่า คุณจะมีความสำเร็จเป็นเงิน เป็นชื่อเสียง เป็นทรัพย์สิน เป็นฐานะ หรือเป็นการสร้างคุณค่าอะไรก็ได้ครับ เพียงแต่ว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้พื้นฐานนี้เท่านั้นเอง แต่เมื่อใดก็ตามสมมุตินะครับ หากผมมีนิยามความสำเร็จ ผมมีเป้าหมาย แต่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ มันจะมีแนวโน้มสูงมากที่ว่าเมื่อผมสำเร็จในสิ่งที่ผมตั้งเป้าเอาไว้ ผมจะไม่สมหวัง ผมจะไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้มา และภายหลัง ผมก็ไม่มีความสุขครับ เท่านั้นเลยครับ นี่คือบทปฐมบทของข้อนี้เลยก็ว่าได้ บทเรียนข้อต่อไปจะเป็นข้อที่ 2 ครับ The trap of pleasure seeking กับดักของการไล่ตามความสุข คุณจะไม่มีทางไล่ทันสิ่งเหล่านี้ เมื่อคุณไล่ตามความสุข คุณกำลังเจอกับดักนั่นเอง มันจะมีอยู่คำคำหนึ่งก็คือ hedonism ครับ เขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยว่า มนุษย์เกิดมาเพื่อหาความสุข ความสุขคือความปรารถนาสูงสุดของความเป็นมนุษย์ อันนี้คือลัทธิ hedonism ครับ นี่คือสิ่งที่เขาเคยเชื่อกันมาครับ มันเป็นลัทธิ hedonism ผมจำไม่ได้ว่าชื่อภาษาไทยคืออะไร สุขภาวะนิยมหรือเปล่าผมจำไม่ได้ แต่ปัญหาของลัทธินี้ก็คือ เมื่อคุณไล่ตามความสุข คุณจะต้องไล่ตามไปตลอดชีวิต พูดง่ายๆนะครับก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณมองว่าความสุขคือยอดความปรารถนาสูงสุดของความเป็นคน มันจะกลายเป็นกับดักในทันที เพราะในอีกแง่หนึ่งครับ ความสุขมันเป็นสิ่งที่จริงๆอยู่ในความคิดของคุณอยู่แล้ว มันอยู่ในโลกภายใน ผมจะปูพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ให้คุณผู้ฟังเข้าใจ ความสุขบนโลกนี้จะมีอยู่ 3 แบบครับ 3 แบบ แบบที่ 1 คือ survival คือธรรมชาติของเราการได้มีชีวิตรอด การมีปัจจัย 4 การมีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัย หากคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณก็อาจจะไม่มีชีวิตรอด มันเป็นความสุขที่เป็นพื้นฐานก็ว่าได้ครับ อย่างที่ 2 คือสุขสำเร็จครับ ความสุขสำเร็จคือความสุขระยะยาว เป็นความสุขที่คุณอาจจะต้องยอมทุกข์ทรมานเล็กน้อยในตอนนี้ แต่คุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว มันคือการท้าทายตัวเองครับ กับความสุขประเภทที่ 3 คือสุขสำราญ เป็นความสุขชั้นต่ำก็ว่าได้ครับ คำว่าสุขสำราญก็คือเป็นความสุขที่คุณทำแล้วมีความสุขเลย แต่คุณอาจจะต้องเสียภาษีบางอย่างในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น การละเลยสุขภาพ การเสียเวลาทำสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นนั่นเอง ผมจะอธิบายถึงสุขสำเร็จก่อน เพราะหากคุณอยู่กับสุขสำเร็จได้นานๆ ชีวิตคุณจะมีความสุข และคุณจะพบกับความสงบด้วย คำว่าความสุขสำเร็จมันมักจะเกี่ยวข้องกับการท้าทายตัวเองครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ให้คุณค่ากับเรื่องนี้พอสมควร เพราะมันมีอิทธิพลกับชีวิต แต่ก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดครับ เพราะผมเองก็ยังมีบางกิจวัตรที่มันเป็นสุขสำราญอยู่เหมือนกัน แต่คำว่าสุขสำเร็จในที่นี้หากให้ผมคิดถึงเป็นสิ่งแรกเลยคือ การตื่นเช้าแล้วมาออกกำลังกาย ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นที่คุณผู้ฟังมักจะพูดถึงผมใช่ไหมครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ก็คือ การตื่นเช้ามาแล้วออกกำลังกาย ผมจะวิ่งจริงๆประมาณ 12-15 กิโล บางวันก็จะมีการเทสร่างกายครับ สิ่งเหล่านี้ผมถูกฝึกในตอนที่ผมยังเป็นทหารอยู่ และผมรู้เลยว่ากิจวัตรนี้มันทำให้ผมสามารถควบคุมชีวิตหรือจัดการชีวิตตัวเองได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่า หากคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับ ทุกๆวันที่ผมตื่นเช้ามาวิ่ง ผมไม่ได้อยากทำเลยครับ หรือในบางวันครับ หากวันนั้น test วิ่งไปแล้ว ก็จะมีการ test ว่ายน้ำอีก ซึ่งผมว่ายน้ำ 1.8 กิโลเมตรนะครับ มันไม่สนุกเลยครับ แต่ผมบอกเลยว่านี่คือกิจวัตรที่เพิ่มความสำเร็จได้สูงมากเกิน 30% มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาผมแนะนำในเรื่องของการดูแลชีวิต ผมมักจะแนะนำในเรื่องของการตื่นหรือการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพของตัวเอง เพราะมันจะส่งผลกับมิติความสำเร็จด้านอื่นๆด้วยนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นสุขสำเร็จที่ท้าทายมากที่สุด และถ้าคุณเอาชนะความท้าทายนี้ได้ เรื่องอื่นๆ มันก็จะทำได้ง่ายขึ้น นี่คือสุขสำเร็จครับ ตอนทำคุณจะไม่ค่อยสนุก แต่เมื่อคุณทำกิจวัตรที่เป็นสุขสำเร็จเสร็จ คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับชีวิต โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับ นี่คือความมหัศจรรย์ ส่วนความสุขอีกประเภทหนึ่งคือสุขสำราญครับ ถามว่าตัวผมมีไหม มีครับ บางครั้งก็รู้สึกว่าพลาดเหมือนกันที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสุขสำราญ ยกตัวอย่างเช่น การดูหนัง คือผมรู้สึกว่าการดูหนังในทุกวันนี้มันทำให้ผมเสียเวลา แต่ถ้าเป็นการดูหนังเพื่อฝึกภาษาอันนี้ได้ครับ แต่ผมจะเป็นประเภทที่ดูแล้วฆ่าเวลาไปเลย พอทำเสร็จรู้สึกเสียเวลาครับ แต่ในระหว่างที่ทำรู้สึกมีความสุขมากเลย แต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ผมจะพยายามไม่พลาดตรงนี้บ่อย ถึงแม้จะมีพลาดบ้างก็ตาม กับอีกสิ่งหนึ่งคือเรื่องของอาหาร อาหารต้องยอมรับว่าในช่วงเวลาที่เราเสพอาหารที่มันไม่ได้มีดีต่อสุขภาพ คุณจะรู้สึกอร่อย คุณจะรู้สึกพึงพอใจ แต่เวลาผมกินเสร็จครับ ผมจะรู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเลย แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ว่า มันแย่ครับ ถึงแม้ตอนแรกจะยังมีความสุขอยู่เลย ดังนั้นมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าสุขสำเร็จมันคุ้มค่ากว่าสุขสำราญ เพราะสุขสำราญถึงแม้มันจะทำให้ตัวผมได้ความสุขตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่ในระยะยาวผมจะต้องสูญเสียความสุขที่มันควรจะอยู่กับผม มันไม่ต่างจากการกู้หนี้จากอนาคตมาไว้ในตอนนี้เลยครับ นี่คือความสุขทั้ง 3 แบบที่ผมให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจ ข้อที่ 3 Find state instead of happiness ฝึกสร้างสภาวะมากกว่าความสุขครับ อันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญของ podcast episode นี้เลยก็ว่าได้ สภาวะครับ ความสุขกับความทุกข์เป็นเรื่องของสภาวะ state ครับ ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์จริงๆนั่นเอง คนสองคนเจอเหตุการณ์เดียวกัน ก็ใช่ว่าจะตอบสนองเหมือนกัน ผมจะเล่าเรื่องนี้ก็คือ มันจะมีงานวิจัยหนึ่งที่เขาไปสังเกตมาว่า คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ในช่วงที่เขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีความสุขมากเลย เขาจะรู้สึกว่าชีวิตนี้จะไม่เจอความลำบากอะไรอีกแล้ว แต่ทุกท่านก็รู้ว่านี่มันเป็นภาพลวงตาใช่ไหมครับ เมื่อคนถูกลอตเตอรี่คนนั้นครับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เพิ่มความสามารถในการรักษาเงิน อีกหน่อย ความสุข และก็ทรัพย์สินที่เขามี มันจะกลับมาเท่าเดิมเลยครับ มันจะกลับมาอยู่ในจุดที่เขาควรจะมีนั่นเอง อันนี้คือนิยามของคนที่ถูกลอตเตอรี่ กับอีกคนกลุ่มหนึ่ง คนประสบอุบัติเหตุครับ เขาเล่าเอาไว้แบบนี้ครับ เขาไปสังเกตมาว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นพิการนะครับ ในช่วงแรกเริ่มเขาจะรู้สึกเสียใจมาก เขาจะรู้สึกเศร้า เขาจะรู้สึกรับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียอวัยวะที่เคยติดตัวเขาอยู่ แต่ครับ มันจะทุกข์ใจแค่ช่วงแรก พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ บุคคลคนนั้นจะเริ่มคุ้นชินกับความสูญเสียในตอนแรก แล้วก็กลายเป็นว่าเขาเริ่มรู้สึกเฉยๆ หรือบางท่านอาจจะมีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำที่ได้ค้นพบว่าการได้มีชีวิตอยู่มันดีขนาดไหน พูดง่ายๆ คือเขามีความสุขขึ้นนั่นเอง คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ แม้แต่เรื่องที่ควรจะทำให้คุณมีความสุข ก็อาจจะไม่ก็ได้ หากสภาวะของคุณไม่ได้รองรับกับความสุขแบบนั้น ตรงนี้ทำให้ผมได้คำตอบหนึ่งก็คือ หากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆนะครับ ในคนที่เป็นศาสดาหรือคนที่เป็นผู้นำทางปรัชญา จะพยายามทำให้ตัวเองสงบมากกว่าที่จะมีความสุข ความสุขกับความทุกข์เป็นของคู่กันครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุขมากๆ ก็มีแนวโน้มสูงว่าคุณอาจจะมีความทุกข์ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าคุณเป็นคนสงบ ผมจะให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับ มีเส้นเส้นหนึ่งเป็นแนวนอน ความสุขก็คือจุดที่อยู่ข้างบน ส่วนความทุกข์คือจุดที่อยู่ข้างล่าง ความสุขกับความทุกข์จะอยู่จุดไหน มันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ครับ แต่ไอ้ที่สำคัญคือเส้นแนวนอนเส้นนั้น หากคุณทำให้เส้นนั้นค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นคือสภาวะของคุณครับ นั่นคือจุดที่เป็นตัวตนของคุณ แต่ถ้าหากเส้นแนวนอนนั้นมันอยู่ต่ำ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย ไม่ค่อยพึงพอใจกับชีวิตสักเท่าไหร่นัก ผมว่าตรงนี้แหละครับ เป็นคีย์ที่สำคัญเลย หากคุณเพิ่มเส้นแนวนอนขึ้นไปเรื่อยๆได้ ความสุขมันจะกลายเป็นสภาวะ ดั้งเดิมของคุณครับ คุณจะพึงพอใจกับชีวิต คุณจะมองหาโอกาสมากกว่าที่จะมองหาอุปสรรคนั่นเอง และเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเจ้าการเพิ่มเส้นนี้ให้มันสูงขึ้นเป็นเส้นตัวตนของคุณต้องทำอย่างไร ต่อไปเป็นข้อที่ 4 จะเป็นวิธีการที่เชื่อมโยงกับข้อที่แล้ว Your internal is key จิตใจภายในคือคำตอบเดียว ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ จิตวิญญาณภายในคือคำตอบเดียวที่จะส่งอิทธิพลกับความสุขและความทุกข์ครับ เท่านั้นเลย คำถามก็คือ แล้วฝึกอย่างไรล่ะ จิตใจภายในจะทำอย่างไรให้จิตใจนั้น เป็นจิตใจที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพในการคิด สามารถเข้าถึงความสุขหรือให้ความสุขเข้าถึงได้ ผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของการเดินทางครับ เวลาเราคิดภาพว่าเราจะไปเที่ยว หรือจะได้ออกเดินทางไปในสถานที่ที่เราอยากไป เรามักจะมีความสุขใช่ไหมครับ แต่ในเชิงของปรัชญาครับ เขาบอกไว้ว่า จริง ๆ แล้วการเดินทางไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลย แต่ความรู้สึกและจินตนาการที่คุณคิดเกี่ยวกับการเดินทางต่างหาก คือต้นเหตุหรือต้นน้ำของความสุข ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าเหตุการณ์ภายนอกอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณมีความสุขหรือมีความทุกข์ แท้จริงแล้วมันมาจากโลกภายใน ผมว่านี่เป็นเหตุผลครับว่าทำไมการย้อนกลับมาเข้าใจตัวเองมาทบทวนตัวเองมันถึงสำคัญมาก หากผมบอกให้ทุกท่านนั่งสมาธิก็จะรู้เลยว่าบางทีมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ แต่คนที่มีความสงบในการใช้ชีวิต กิจวัตรส่วนหนึ่งของเขาจะถูกใช้ไปกับการนั่งสมาธิทำสมาธิหรือทบทวนตัวเองอยู่กับปัจจุบัน เพราะมันสำคัญถึงขนาดนั้นเลยครับ มันคือต้นน้ำของความสุขนั่นเอง และเป็นเหตุผลที่เชื่อมโยงกับข้อแรกครับ ว่าทำไมการไล่ล่าหาความสุขมักจะทำให้คุณผิดหวัง ดังนั้นแล้ว อย่าพึ่งพาความสุขในโลกภายนอกมากจนเกินไป ไม่ใช่ไม่พึ่งพานะครับ แต่อย่าพึ่งพามากจนเกินไป หากคุณไม่เคยกลับมาพึ่งพาความสุขในโลกภายในของคุณเลย อีกหน่อยความสุขในโลกภายนอกจะทำให้คุณมีความทุกข์เสียเอง คือผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้ผมจะมีวันหนึ่งที่เรียกว่าวันพักเป็นวันขี้เกียจเลย คือคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินว่าหากคุณเป็นคนมีวินัยอย่างน้อยจะต้องมีวันพักใช่ไหมครับ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ผมตื่นสายอ่ะหนึ่งผมไม่ออกกำลังกายด้วย แล้วผมก็ไม่ได้ดูแลเรื่องอาหาร พูดตรงๆนะครับ ผมรู้สึกเสียดายเวลามาก ผมรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้แล้ว แล้วผมใช้ไปกับความขี้เกียจ มันไม่ได้รู้สึกดีเลยครับ มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ทำให้ผมได้รับรู้ว่า การมีวินัยในชีวิตตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลร่างกาย หรือการดูแลของภายนอกของเรา แต่มันเป็นเรื่องของสภาวะภายในตัวเองด้วย เมื่อคุณมีวินัยในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม การ flow ไปกับงาน การทำงานด้วยความใจจดใจจ่อ คุณจะรู้สึกพึงพอใจในวันวันนั้นครับ นี่จึงเป็นเหตุผลทำไมผมมักจะยึดติดอยู่กับกิจวัตรเหล่านี้ได้นาน เพราะรู้ครับ เมื่อปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจ ผมจะรู้สึกเสียดายเวลานั่นเอง ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายครับ จะเป็นข้อที่ 5 จะมีอยู่ 2 ทางในการที่คุณเผชิญหน้ากับชีวิต Two ways to deal with life หากคุณผู้ฟังยังไม่รู้ว่าจะใช้เครื่องมืออะไรดีในการทำให้คุณเข้าใจหรือมีสภาวะที่สงบมากขึ้น ข้อสุดท้ายนี้จะเป็นคำตอบ 2 เส้นทางในการที่จะจัดการกับชีวิตครับ เส้นทางที่ 1 Asceticism Practice discipline of spiritual พูดง่ายๆนะครับ คือการเข้าถึงจิตวิญญาณสูงสุดนั่นเอง อย่างเช่น การบำเพ็ญตบะ การนั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืน ใช่ครับวิธีนี้มันยากมากครับ แต่นี่คือหนึ่งในวิธีที่จะทำให้คุณเผชิญหน้ากับชีวิตด้วยความสงบ ปัญหาในเรื่องนี้ก็คือน้อยคนที่จะไปถึงครับ หากคุณไม่ใช่คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของการที่จะมานั่งจดจ่ออยู่กับจิตวิญญาณ ผมพูดง่ายๆคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือมันยากมากจริงๆ ฉะนั้นมันก็จะมาถึงข้อที่ 2 Sustainable hedonism การสมดุลความสุขในชีวิตครับ คุณผู้ฟังยังจำ hedonism ที่ผมพูดไปในตอนแรกได้ไหมครับ ที่ว่าความสุขคือยอดความปรารถนาสูงสุดของความเป็นมนุษย์ มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดซะทีเดียวครับ ถ้าหากเราจัดสมดุลเป็น การสมดุลความสุขในชีวิตคีย์สำคัญก็คือ เมื่อใดก็ตามที่คุณทำให้ความสุขของคุณมันเรียบง่ายเข้าไว้ คุณจะเข้าใจถึงความสงบในการใช้ชีวิตมากขึ้น หากคุณใช้ช่วงเวลาส่วนใหญ่ไปกับสุขสำเร็จมากกว่าสุขสำราญ เมื่อหมดวันวันนั้น คุณจะพึงพอใจในการมีชีวิตมากขึ้น และถ้าหากใน 1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี คุณยังสามารถใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย อยู่กับปัจจุบัน ใช้กิจวัตรส่วนใหญ่ไปกับการพัฒนาตัวเองเหมือนที่ทุกท่านทำอยู่ตอนนี้ สิ่งที่คุณทำมันจะกลายเป็นสุขสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ความสุขครับ ทั้งที่คุณไม่ได้ไล่ล่าเลย แต่ความสุขจะเข้ามาหาคุณเอง ผมว่าวิธีนี้น่าจะทำได้ทุกคนครับ และเป็นวิธีที่เหมาะกับคนส่วนใหญ่ด้วย Sustainable hedonism การหาความสุขไม่ใช่เรื่องผิด เพียงแค่ต้องรู้ว่าแก่นแท้ของเขา มันอิงอยู่กับความเรียบง่าย ไม่ใช่ความหรูหรา ไม่ใช่ความฟุ้งเฟ้อ เพราะความหรูหรา ความฟุ้งเฟ้อ มันทำให้คุณมีความสุขแบบผิวเผิน และมันจะกลายเป็นเพียงแค่สุขสำราญ ฉะนั้นความเรียบง่าย การพัฒนาตัวเอง การมีวินัยในการใช้ชีวิต การมีมนุษยธรรม การรักษาความสัมพันธ์ให้ดี สิ่งเหล่านี้มันเป็นฐานหมดเลยครับ เป็นฐานของความสุขในชีวิต และบางครั้งคุณแทบไม่ต้องใช้เงินเลย นี่แหละครับ คือวิธีที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟัง และนี่ก็เป็นบทสรุปเป็นเหตุผลให้เรามาค้นหากันว่าการไล่ล่าหาความสุข มักจะทำให้คุณไม่สมปรารถนา แต่การทำสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตต่างหาก ที่จะทำให้คุณสมหวัง โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรเลย และบทเรียนในวันนี้ครับ หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ ตัวผมก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library เลยและผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ